สุดฮือฮา ล่าสุดลูกกอกน้องมีบุญ ให้โชคเสี่ยใหญ่แปดริ้ว งวดนี้ไม่ผิดหวังจัดให้เน้นๆ งวดวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2565 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงสายๆของวันอาทิตย์ที่ 10 เมษายน 2565 สำหรับคลิปนี้แนวทางนี้ถือเป็นอีกชุดที่พี่น้องแถวศรีราชาเขาฮือฮาหนักมาก เพราะในงวดก่อนเสี่ยใหญ่เมืองแปดริ้ว แค่เห็นจากรูปแล้วอธิษฐาน น้องมีบุญก็จัดให้เต็ม ทั้งโชคลาภและการงาน และมาในวันนี้งวดนี้ก็ไม่ลืมสัญญา กลับมาแก้บน สมใจอยากได้เลขเด็ดสุดสวยชัดๆจัดไปจ้า ก็จากข่าวคราวล่าสุดสดๆร้อนๆที่เพิ่งมีการเปิดเผยเรื่องราวสุดปัง ของเสี่ยใหญ่นักธุรกิจชาวเมืองแปดริ้ว ที่ก่อนหน้านี้ได้เห็นข่าวคราวเกี่ยวกับน้องมีบุญ ลูกกอกจากเพจล้างป่าช้าของพุทธสมาคมเพียวเยียงไทยศรีราชา ถนนสาย 9 กิโล ตำบลสุรศักดิ์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี และด้วยพลังศรัทธา เสี่ยใหญ่ก็ไม่รอช้าที่จะยกมือท่วมหัว พร้อมตั้งจิตอธิษฐานเรื่องการงานและขอโชคขอลาภ และแล้วก็ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ เพราะจากการเปิดเผยล่าสุดเสี่ยใหญ่เขาบอกว่ามีโชคหนักในงวดที่ผ่านมา และแล้วก็มาถึงสิ่งที่พวกเรารอคอยกันแล้วค่ะ เพราะจากข่าวคราวล่าสุดเสี่ยใหญ่คนดวงดีเขาได้ส่งตัวแทนกลับมาแก้บนกับน้องมีบุญ ลูกกอกน้อยจากพิธีล้างป่าช้า ด้วยของไหว้ชุดใหญ่จัดเต็ม และก่อนกลับก็ไม่ลืมไม่พลาดที่จะจุดประทัดถวาย ได้เลขสุดสวย ร่ำรวยรุ่งเรือง 38495 ชัดๆอีกรอบนะคะ 38495 สาธุค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนชอบคู่ไหนชุดไหนก็จัดกันไป สวยๆทั้ง 38 และ 495 แต่ว่าไปแล้วถ้าใครชอบชุดนี้ก็อย่าลืมคู่ 34 และ 85 ที่เรียงตัวในแนวดิ่งด้วยนะคะ เพราะมีหลายครั้งหลายงวดมากที่เลขปลายประทัดจะออกคู่ที่เรียงตัวกันในแนวดิ่ง แต่ก็ยังว่าค่ะของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆต้อนรับวันสงกรานต์กันนะคะ และที่สำคัญถ้ามีโชคมีลาภกันแล้ว ก็อย่าลืมทำบุญกันด้วยนะคะ ทำบุญวันละนิดสะสมบุญกันไปเรื่อยๆค่ะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ